สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านพบกันอีกแล้วนะฮะอุกฤษฏ์ ทรัพย์มีนะครับ วันนี้ พาพี่น้องเข้าป่า นะครับแต่อันนี้คือเป็นป่าชุมชนนะครับใน จังหวัดหนองบัวลำพู อ่ะผมตะลอนข้ามไปอีกจังหวัดแล้วนะฮะ อืมตอนนี้ผมอยู่ทางภาคอีสาน ในป่าชุมชนนี้เข้ามาก็มีจุดประสงค์นะครับ นั่นก็คือมาหาไม้โครงสร้างบอนไซไปเลี้ยงอีกสักต้น โอ้โหพอเข้าป่านี้มาครับนะเจอ นะครับเจอทั้งไม้เจอทั้งหลุม แสดงว่าในพื้นที่นี้เขาก็มีการ หาไม้โครงสร้างเช่นเดียวกัน อ่ะพอเดินไปเดินมานะครับ จุดประสงค์ที่หานั่นก็คือต้นตะโก นะครับ ก็เจอตะโกป่าเยอะแยะเลยครับเนี่ย นะครับ ต้นก็มีหลายแบบหลายทรงใบเล็กใบใหญ่ นะครับ อันนี้ดงเลยนะครับ ตรงจุดนี้ดงเลย ทีนี้เนี่ยนะครับ ผมก็ เดินไปเดินมานะฮะ ไปเห็นอยู่ต้นหนึ่งก็ใช้คำว่า มันสะดุดตา นะครับ คือ ในต้นนี้นะครับ ก็อาจจะยังไม่เห็นทรงอะไรเท่าไหร่นะ เพราะอันนี้คือเป็นทรงดิบๆในป่าเลย นะครับ แล้วข้างในนู้น นะครับ เห็นร่องรอยอีก เดี๋ยวพาไปดู มุดป่ามีหนามด้วยนะ เจออีกหลุม แล้วก็เจอประเภทที่ว่า ไม้โครงสร้างนะครับที่ ผู้ที่มาก่อนหน้านี้เขาก็ตัดเขียงอะไรไว้ นะเป็นทรงที่ เขาต้องการหมายตาไว้แหละ แต่ผมนะฮะ จะไม่ขอขุดของเขานะครับ เพราะเขาก็ มีความจุดประสงค์ ที่จะหาไม้โครงสร้างเช่นเดียวกัน เข้าใจนะครับ เข้าใจว่า หาเช่นเดียวกัน นะครับ ก็มีหลายต้นที่เขาเขียงไว้ อะไรประมาณนี้ อืม แต่เก็บด้วยนะ ขยะเนี่ย เก็บด้วย เก็บด้วยนะครับ เอาละ ไปลงมือขุดของเราดีกว่า เราหมายตาของเราไว้เช่นเดียวกันนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวลงมือขุดกันเลย เสียงหอบเอาเรื่องเลยไหมครับพี่น้องทุกท่าน เสร็จแล้วครับได้แล้วหนึ่งต้นนะครับสำหรับ ตะโกป่าต้นนี้ นะครับได้ทำการขุดตุ้มรากแก้วขาดเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวก็ลำเลียงลัดตุ้มนะครับ ออกไปจากในป่า เพื่อว่าจะไป ฟูมฟัก นะครับพำนักพักเลี้ยงในกระถาง เป็นลำดับต่อไป อันนี้อาจจะยังเห็นโครงสร้างเห็นทรงยังไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าเป็นทรงป่าอยู่ นะครับผม โอเค นะครับเดี๋ยวหาเดิน ตุ้มต่อไปเผื่อได้อีกสักตุ้ม นะครับผม และแล้วนะครับก็มาเจออีกต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นที่สอง นะครับก็กำลังให้น้องชายนะครับเป็นคน ลงมือขุดให้ส่วนผมเนี่ยเหนื่อย บอกตรงนะครับฟังเสียงหอบดูดิสุดยอดเลยทีเดียวนะฮะ ก็ต้องบอกว่าต้นนี้นะครับดูจาก โคนตุ้มแล้วเนี่ยที่กำลังจะล้อมขึ้นเป็นลักษณะ โคนคู่ นะเป็นไม้ลักษณะโคนคู่แล้วก็ดูทรงแล้ว เป็นลักษณะไม้จบป่า นะครับยังไม่ได้คัดกิ่งยังไม่ยังไม่ได้อะไรเขา ก็คือเดี๋ยวเอาทรงพุ่มเล็กๆอย่างนี้แหละนะครับความเก่าแก่ มีหมดนะฮะเป็นธรรมชาติดำแต่เกล็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูในลำดับต่อไปนะครับว่าจะเอาตุ้ม ขึ้นมาเล็กใหญ่ขนาดไหน นะครับพี่น้องทุกท่าน หลังจากทำการขุดล้อมต้นตะโกมาแล้วนะฮะสองต้น ก็นำกลับมาถึง บ้านพักนะครับอันนี้ตุ้มนี้เป็นหนึ่งในสองต้นนะครับที่ ผมยังไม่ได้ทำการ ทำตุ้มเขาให้บาง ตอนนี้ก็เลยจะทำตุ้มให้เขาบางลงอีกนิดนึง นะเพื่อว่าจะได้จัดลงกระถาง ได้เหมาะสมและสวยงามตามลำดับต่อไปพี่น้องทุกท่านสังเกตนะครับว่า สีของต้นตะโกเนี่ยกลืนกับผิวของหินเกล็ดที่วางเป็นพื้นอยู่เลย นะครับแล้วสีดำนี้ก็จะตัดกันกับ กระสอบปุ๋ยสีขาวนะครับเห็นชัดเจนอันนี้ถ่ายตอนหัวค่ำนะครับแสงอาจจะไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่แต่ นะครับก็จะพยายาม ทำงานนะครับให้มันสำเร็จเสร็จลุล่วงไม่อยากทำตุ้มแบบนี้ค้างไว้นะครับจะได้จับนำลงกระถางเพื่อทำการปลูกต่อไปนั่นแหละครับพี่น้องทุกท่าน เริ่มลงมือกันเลยครับ
รากฝอยจะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับประมาณหนึ่งฝ่ามือจากผิวดินผมก็จะทำตุ้มบางประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตใช้เท้าประคองนะครับ ครับเป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ ก็หลายปีอยู่นะจากรากแก้ววงปี นะครับ นับวงยังไงเป็นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับสำหรับรากแก้ว เรียบร้อยครับกระถางที่ผมจะปลูกเขาในเบื้องต้นคือผมจะลงตรงนี้ไว้ก่อนพอดีมีกระถางเก่าอยู่นะครับ จับทรงตั้งขึ้น ตรงนี้มี อะไร นะครับประมาณหนึ่งฝ่ามือ ทีนี้ด้านข้าง เราจะวัดเส้นรอบวงนิดนึง นะครับ ต้องเอาด้านข้างออกอีกเล็กน้อยนะครับ ผมจะแทงแค่ดินออกนะครับ
โอ้ยุงกัด เริ่มมืดค่ำมาก็จะประมาณนี้แหละครับพี่น้องทุกท่าน เสร็จเรียบร้อยครับ ตุ้มปลูก ตุ้มไว้ประมาณนี้หนึ่งฝ่ามือโดยประมาณนะครับ หนึ่งฝ่ามือโดยประมาณ ทีนี้วัสดุปลูกเขาเนี่ยนะครับผมก็จะใช้ดินเดิมนี่นะครับที่ได้เขามานี่แหละเดี๋ยวไปบำรุงเรื่อง ปุ๋ยกันในลำดับต่อไป นะครับผมก็จะใช้ วัสดุปลูก เดิม ที่ได้มานี้ นะครับลองก้นกระถางก่อน นะครับ ดินก็ร่วนซุยดีครับ หนึ่งสองฮึบ เอา เยอะไปครับเอาออกอีกหน่อย ยังเยอะไปอีก โอ้ย ตุ่มแตกซะเนาะ น่าจะพอดีนะครับทีนี้ อืมมีกิ่งค้ำ โอเคแล้วครับทีนี้น่าจะลงตัว นี่ เดี๋ยวใส่วัสดุปลูกเข้าไปด้านข้างนะครับ เพิ่มเติมเข้าไป นะครับ แล้วก็จะรดน้ำ นะครับ เป็นลำดับ หลังจากใช้เวลาอยู่สักครู่ใหญ่เลยทีเดียวนะฮะ ในเรื่องของการ ทำตุ้มให้เล็กลงนะครับ แล้วก็นำ จัดวางลงกระถางนะครับ จัดดินกลบดินเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จะทำการ รดน้ำ นะครับ ต้นตะโกในกระถางต้นนี้ในลำดับต่อไป ส่วนในเรื่องของกิ่งทรงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอเป็นอัปเดตให้ดูในภายหลังกันแล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าแสง ไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ เนื่องจากความมืดเข้ามาบดบังนะครับ อาจจะทำให้เห็นกิ่งก้านสาขาอะไรต่างๆ ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็ว่ากันด้วยเรื่องราวของการทำตุ้ม นะครับ ตุ้มไม้ขุดล้อมนะครับ ตะโกขุดล้อมจัดเลี้ยงลงในกระถาง อนาคตต่อไปก็ติดตามกันยาวๆครับว่าทรงเขาจะเป็นยังไงต่อไป ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังเรื่องราวดีๆ ที่อุกฤษแนะนำนำเสนอในวันนี้ ยังยืนยันนะครับว่าอุกฤษคนนี้ยังมือใหม่ในเรื่องของการทำไม้บอนไซ ขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน